สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขคนกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องค่ะมื้อนี้นางมัดผมเป็นไดบ่เป็นจังไดแน่เป็นตาฮักบ่จ้ะเพิ่งเลิกงานกลับมาพี่น้องเอ้ยเหมือนจะบ่สบายแก้มแดงอ่องตองอ่องตอง บ่ได้ปัดแก้มเลยพี่น้องค่ะเหมือนจะบ่สบายก็เลยตอกทิฟฟี่ไป เม็ดหนึ่งพี่น้อง ตอกทิฟฟี่ไปเม็ดหนึ่งแล้วก็จะพาพี่น้องมากินตำส้มอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้ตำพริกตำพริกมาแล้วตำพริกแดงบ่มีบักกอดอกใส่แครอทเอาพี่น้องอย่าเรื่องมาก <laughs> แครอทหลายค่ะ แครอทพ่อใหญ่เพิ่นไปซื้อมาเป็นกิโลกิโลเป็นสิบกิโลพี่น้อง ใส่บักเขือเทศหลายๆอีกคือเก่าค่ะ นี่ โอ้ย ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยแล้วอีนางนั่งอยู่ในห้องกระจก ฝนตกมันก็สิเสียงดังเด้พี่นี่ โอ้ย ฝนข้างนอก จ้องแต่สิตกพี่น้อง ตำมะเขือเทศให้มันแหลกๆพี่น้องค่ะ นี่เอาน้ำมะเขือเทศมันออก นั่น ฝนตกอีกแล้ว คักแหน่บัดทีนี้ฝนตก เดี๋ยวเบิ่งถ้าเกิดว่าตอนถ้าเกิดว่าตอนกิน ถ้าเกิดว่าฝนมันบ่หยุดตก มันบ่แม่นฝนธรรมดาเด้พี่น้อง มันเป็นไอ้ฝนหิมะแหม มันเป็นคล้ายๆเม็ดสาคูใหญ่เท่าเม็ดสาคูเลยพี่น้องค่ะ นี่ตำมะเขือเทศให้มันแหลกๆพี่น้อง นี่ อย่าตำแห้งมันสิมันสิส้นใส่ตา นี่จ้ะ บดบดบดมะเขือเทศไป เอาน้ำมะเขือเทศออก มันสิมันสิได้แซ่บแล้วก็ใส่พริกผงอีกคือเก่าค่ะพริกแพงพี่น้องพริกสดแพง ใส่พริกผงไปหน่อยเอ้ยใส่พริกสดไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่พริกผงเอา อีนางใส่น้ำตาลแล้วก็ชูรสไปแล้วเด้อปลาแดกปลาแดกอีนางสิใส่ผสมเนาะจ้ะมักอันไหนใส่อันนั้นพี่น้อง อืมมีอันใดใส่อันนั้นจ้ะบ่ต้องบ่ต้องมากความบ่ต้องหลายใหญ่ห่าง แล้วก็บักนาวบักนาวอีนางล้างมาแล้วเด้อผักเผือกอีหยังอีนางล้างมาแล้วเด้ออีนางล้างมาเบิดทุกอย่างแล้วจ้ะนี่บีบบักนาวลงไปใส่เปียกมันลงไปนำมันแซ่บเพราะตอนแรกว่าสิใส่ถุงมือก็ลืมตัวละพี่น้อง อืมเป็นหยังคือใส่ถุงมือสาเหตุใส่ถุงมือล้างมือแล้วมันล้างบ่หล่อนบ่แม่นล้างบ่หล่อนกลิ่นมันติดมือจ้ะขออนุญาตใส่ถุงมือก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะถุงมือสีขาวจ้ะอีนางล้างมือแล้วมาอีนางล้างมือล้างอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าตอนกินอีนางมักใส่มือกินนะนะใส่มือกินแล้วบัดทีนี้พอไปล้างมือกินเกินมันก็ยังมันมันก็ยังคงอยู่นะพี่น้องเออติดไม้ไม้ก่อนนี่จ้ะไม่ติดบ่ล่ะเออติดอยู่ เออฝนตกแค่นี้พอเด้ออย่าตกแห้งมันสิเสียงดัง จากบีบบักนาวใส่ลงไป เสร็จแล้วก็คนพี่น้อง ยังมีอันนี้แครอทหน่อยหั่นแครอทมาใส่มันหน่อยนึง พอให้มันมีสีสันจ้ะบ่มีบักกอ นั่นนั่นนั่นตกเริ่มแห้งแล้วบัดทีนี้ นี่จ้ะใส่แครอทลงไป โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง อืม ชิม อ่า แซ่บ นี่น่าสินี่เป็นตำเกาเหลา ใส่เส้นลงไปหน่อยนึงก็พอ เมื่อวานนี้นางต้มเส้นแล้วมันเหลืออันนี้อันนี้คือเส้นมันเหลือแล้วบัดทีนี้ มีนางลืมเก็บใส่ถุงจ้ะ <laughs> ปรุงรอบเดียวพอเลยพี่น้องปรุงรอบเดียวแซ่บเลย พ่อใหญ่กลับมาแล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็นั่งกินข้าวอยู่ นี่นางซิมีอันนี้นำเกาเหลาสิเป็นลูกชิ้น เป็นลูกชิ้นเป็นอันอิหยังเกาะ นี่ นี่นางสิมีลูกชิ้นมีอัน โอ้ยลืมชื่อมีหอยหอยแมลงภู่ แล้วก็ไอ้ปูอาร์ตพี่น้องนี่จ้ะ เห็นบ่แซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ อืม มาเทใส่ถาด พร้อมกินแล้วจ้า การถ่ายคลิปมันบ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้องนี่ มันต้องจัดแจงอุปกรณ์ <laughs> นี่จ้ะ พี่นางสิเทให้เบิ่งเด้อ นี่พี่น้องปาติโท โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ว่ะ โอ้ยน้ำลายแตก เสียดายก้นโคกไหมนี่ เอาอันนี้ลงไปโคก เสียดายก้นโคกพี่น้อง ขนมจีน นี่ ปาติโท ปาติโทปาติทัง เครื่องเคียงนี่นั่งก็สิมีผักจ้ะนี่ นี่นั่งไปได้ผักมา นี่ เห็นปะ อืม กลืนน้ำลายละเด้อกลืนน้ำลายละเด้อแล้วก็มีถั่วงอก ถั่วงอก แล้วก็แคบหมูคือเก่านั่นล่ะจ้ะนี่ แคบหมูใส่ลงไปมีน่าสิมากินตำใส่ถั่วนำเด้ นี่จ้ะโรยถั่วลงไปพี่น้อง อือหือ แล้วก็ปลาคือเก่านั่นล่ะ มีดนี่นำไปไปได้แล้วเหรอ ปลาแซลมอน รมควัน มื้อนี้บ่ลืมทาปากได้มื้อนี้ทาปากมาแล้ว ปลาแซลมอนปลาบ่ว่าจะปลาแซลมอนหรือปลาอิหยังก็แล้วแต่พอรมควันแล้วมันก็สิ หนังมันสิเป็นแบบนี้พี่น้องหนังมันจะเหนียวหนังบ่กินเด้อกินบ่ได้ มันเหนียวแรง นี่ แซลมอนเบิดแล้ว บ่เบิดดอกอยู่ในตู้ฟรีซก็มีในตู้ฟรีซก็หลาย นี่จ้ะ เออฝนหยุดแล้วบัดทีนี้ นี่ตรงนี้มันแซ่บแซ่บตัวพี่น้องขูดเอาให้เบิดเสียดายของ <laughs> นี่จ้ะนี่ตรงนี้มันแซ่บพี่น้องนี่ นี่ลอกออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้เลย นี่โอ้ย เห็นปะ นี่ อุ้ย มาจ้าหิบมาหิบมาบัดทีนี้มากินข้าวนำอีนางเด้อ